โอเคก็สวัสดีครับทุกคนนะครับผมมาอัปเดตกันหน่อยเนาะก็จะสิ้นปี หกเจ็ด แล้วเนาะอันนี้ก็เดือน เก้า เดือน สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วนะครับโอเคครับเพื่อนๆพี่ๆอาจจะสงสัยว่าไอ้สินค้าตัวนี้หายไปไหนนะไม่เห็นค่อยๆได้โพสต์เลยนะครับผมไม่เห็นได้ผมได้โพสต์อะไรถึงตัวสินค้าชุดนี้เลยนะแต่เพื่อนๆพี่ๆที่รู้กันนะครับผมก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมปกตินะจะใน Shopee Lazada
กับตัวแทนจำหน่ายสินค้าผมทั่วประเทศนะครับผมเนาะก็สามารถทักเข้ามาทางเพจ
หรือ
Facebook ผมได้นะครับเดี๋ยวผมส่งรายละเอียดตัวแทนจำหน่ายและติดตั้งให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม
ในชุด Quick Shift Up เนี่ยมีอะไรอัปเดตบ้างตัวนี้นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมยังเหมือนเดิมเลยนะครับผมเป็นเซ็นเซอร์ที่ทำจากวัสดุสแตนเลสนะครับผมแข็งแรงทนทานทนน้ำทนฝุ่นทนฝนแน่นอนนะครับสินค้าก็รับประกันให้หนึ่งปีนะครับผมตัวกล่องเช่นเดียวกันครับกันน้ำเช่นเดียวกันนะครับผมตัวกล่องก็สามารถปรับตั้งได้นะครับด้านหลังปรับตั้งยังไงคอยสอบถามผมมาแล้วกันนะครับเอาไว้ปรับตั้งเพื่อความสนุกของเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมโอเคตัวนี้นะครับผมจะไม่ได้ทำงานตามรอบเครื่องยนต์นะถ้าเพื่อนๆพี่ๆต้องการทำงานตามรอบเครื่องยนต์น่ะก็จะเป็นชุดตัวนี้เลยครับ เก้าพัน บาทนะครับผมแค่ Quick Shift Up อย่างเดียวนะหรือเสริมในอนาคตให้เป็น Shift Down ก็ได้นะครับผม
อ่ะที่ผมบอกว่าเสริมให้เป็น shift down ก็ได้ หมายถึงว่าเพิ่มตัวมอเตอร์นี้เข้าไปได้นะครับผมตัวกล่อง Quick Shift Up ที่ผมกล่าวว่าราคา เก้าพัน บาทนะครับจะมีปลั๊กรอไว้ต่อมอเตอร์ Quick Shift Down อยู่แล้วนะครับผมเนาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ขับมอเตอร์ไซค์คันเร่งสายนะครับผม
ตัวนี้ก็จะปรับตั้งเอาตามที่เราใช้งานนะครับถ้าเราใช้งานในรอบสูงเราก็ควรปรับไปทาง High นะครับผมถ้าเราใช้งานรอบต่ำๆบ่อยๆเราก็ควรปรับมาทาง Low นะครับผมมันจะไม่ได้ปรับตั้งตามรอบเครื่องยนต์หรือปรับตั้งอัตโนมัตินะครับตัวชุดราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับอ่าลืมบอกไปนะครับชุดนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมเหมือนเดิมราคาเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะเพื่อนๆพี่ๆจะเป็นความยาวเกียร์โยงยาวมากสั้นมากเท่าไหร่ก็แจ้งผมมาเลยแต่ถ้ายาวเลยแขนไปเนี่ยผมต้องคิดราคานะมันมีนะครับผมความยาวเกียร์โยงแบบยาวเท่าแขนนะครับนะผมก็ต้องคิดเงินนิดนึงนะอ่าแต่ถ้าอยู่ในสเปค standard ไม่หนีจาก standard มากผมจัดการให้จะสั้นจะกลางจะยาวจัดการให้ได้หมดจะเป็น ball joint หรือจะเป็นเกลียว stud จัดการให้หมดเลยนะครับผมก็จะเน้นย้ำถามกับเพื่อนๆพี่ๆทุกครั้งนะครับผมเป็นเกียร์โยงแต่งหรือยังหรือเป็นเกียร์โยงเดิมถ้าเป็นเกียร์โยงเดิมถ้าผมไม่ได้มีสเปคผมก็จะถามหาให้เพื่อนๆพี่ๆไปวัดความยาวเกียร์โยงพร้อมรูปภาพมาให้ผมนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นใบรับประกันนะครับใบรับประกันหนึ่งปีด้านหลังก็จะเขียนประมาณนี้ครับ สอบถามวิธีติดตั้งกับผมมาได้ทางเพจ Facebook และทิ้งวันที่เพื่อนๆพี่ๆติดตั้งมาทางเพจ Facebook เท่านั้นนะครับ เพื่อรับประกันสินค้า หนึ่ง ปี หรือถ้าใครมีใบรับประกันนี้เก็บไว้กล่องเก็บไว้นะครับผมผมก็รับประกันให้ หนึ่ง ปีนะฮะแค่เพื่อนๆพี่ๆมีหลักฐานวันที่สั่งซื้อมาแค่นั้นเลยครับผมมาติดตั้งในรุ่นไหนได้บ้าง ได้หมดเลย หนึ่ง ลูกสูบถึง สี่ ลูกสูบ คาบูหัวฉีดจะเป็น สี่ จังหวะ หรือ สอง จังหวะนะครับ ขอแค่มีคลัตช์มือและระยะความยาวเกียร์โยง ติดตั้งได้หมดเลย จะเป็น หนึ่ง คอยจุดระเบิด แบบหางปลานะครับสองคอยจุดระเบิดอ่าอย่างเช่นนินจาสามร้อยนินจาสี่ร้อย Z สี่ร้อยอะไรพวกนี้นะครับสองลูกสูบติดตั้งได้หมดเลยนะครับผมนะตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับ แซด แปด แซด เก้า แซด พัน นินจาพันเวอร์ซิสพันนะ แซด เอ็กซ์ สิบ แซด เอ็กซ์ หก ได้หมดเลยครับ นี่เนาะก็จะเป็นปลั๊กประมาณนี้ แล้วสามสูบล่ะสามสูบก็สามสูบเลยครับ ก็ตัดทิ้งไปครับทำแค่สามหัวไปให้กับเพื่อนๆพี่ๆเนาะเออก็ไม่ใช่แบบว่าทำไปสี่อันแล้วก็มาใช้กรรไกรตัดอย่างนั้นมันไม่ใช่นะมันไม่ได้มาตรฐานนะครับโอเค ก็ชุด หกห้าศูนย์ เอฟ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆพี่ๆมาดูสำหรับชุด หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับผมอ่าก็จะมีชุดนี้ตัวนี้ประกอบไปด้วยตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้สองตัว แล้วก็ก้านเกียร์โยง หกห้าศูนย์ เอฟ แค่นั้นเลยครับ ผมก็จะจัดเตรียมให้ในราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับปลั๊กคอยนะครับผมปลั๊กที่เสียบกับคอยจุดระเบิดเพื่อนๆพี่ๆอาจจะสงสัยสงสัยกันเยอะมากเลยแหละ วิธีติดตั้งติดตั้งยังไงนะครับ ติดตั้งเข้ากับไฟคอยจุดระเบิด ที่เป็นไฟบวกเท่านั้นนะครับ ใช้มิเตอร์ในการเช็คไฟก่อนติดตั้งนะครับ หรือถ้าไม่รู้เลยห้ามเดานะครับ ให้ทักเพจหาผมนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีติดตั้งง่ายๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะไม่ต้องห่วงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสายสำหรับหนึ่งสูบนะครับผมอ่าประมาณนี้เพื่อนๆพี่ๆจะซื้อสำหรับหนึ่งสูบไปติดตั้งก็ได้ แต่ก็ต้องมีตัวนี้นะครับที่มันเป็นหัว วาย ออกมานะครับผมอ่าฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหางปลานะครับ หางปลาตัวผู้ตัวผู้ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหางปลาตัวเมียตัวเมียนะครับผมก็ราคาเดียวกันนะครับผม สองพันเจ็ดร้อย บาทนะแต่เน้นย้ำก็ซื้อให้มันตรงรุ่นเลยดีกว่า แล้วก็คุยสอบถามกับผู้ขายให้ดีๆนะครับ ว่าติดตั้งรุ่นนั้นรุ่นนี้เกียร์โยงผมยาวเท่านั้นเท่านี้ เขาจัดการให้กับเพื่อนๆพี่ๆได้แน่นอนนะก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมสำหรับ Quick Shift Up อย่างเดียวนะครับผมสำหรับมอเตอร์ไซค์อ่าแล้วก็มีอีกสินค้าหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นสินค้าแบบปลั๊กตรงรุ่นก็จะมี อาร์ เจ็ด ก็จะมี หกห้าศูนย์ อาร์ นะก็จะมีแค่หัวเซ็นเซอร์กับแค่ปลั๊กอันเดียวนะครับผมก็เสียบติดตั้งเปิดระบบ Quick Shifter ที่อยู่ในมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนๆพี่ๆได้เลยนะครับตัวนั้นก็ราคาก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย สำหรับ หกห้าศูนย์ อาร์ ถ้าเป็น อาร์ เจ็ด ก็อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาท แพงกว่าเพื่อนหน่อยนะครับผมอ่าด้านข้างเพื่อนๆพี่ๆอาจจะเห็นเป็นสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ สติกเกอร์ตัวนี้ผมจะแถมให้กับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ สั่งซื้อ ชุด สี่พัน บาทขึ้นไปนะครับผมเนาะแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาราคา สองพัน กว่าบาทผมก็จะแถมสติกเกอร์ตัวนี้ไปให้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้แถมให้กับทุกชุดนะครับผมโอเคครับผมประมาณนี้นะก็ฝากอีกหนึ่งสินค้านะครับผมก็ก็จะเป็นเสื้อนะครับอ่าก็จะเป็นเสื้อของทาง ENDSER นะครับผมด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนก็ฝากอุดหนุนผมได้ Quick Shift Up Down นะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์คันเร่งสายนะครับผมชุดที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นเลยนะครับผมเนาะก็สามารถติดตั้งได้หมดเลยสำหรับมอเตอร์ไซค์คันเร่งสายนะอ่าขอแค่มีระยะความยาวเกียร์โยง หกห้าศูนย์ เอฟ ห้าร้อย อาร์ ห้าร้อย เอ็กซ์ แซด แปด แซด เก้า แซด พัน ติดตั้งได้หมดเลยนะครับผม เอ็กซ์ สิบ นู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะครับผมนะอ่าสำหรับ Quick Shift Up Down นะครับผมก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมอ่าเดี๋ยวใน Shopee Lazada เขาจะมีขายเร็วๆนี้นะครับผมโอเคครับผมก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับ Quick Shifter ของผมนะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ที่เพจ ENDSER ได้เลยนะครับผมนะ คอยตอบให้กับเพื่อนๆพี่ๆอยู่นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ